สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงพลทำดีไม่ขึ้น เมื่อสักครู่ผมดูข่าวช่อง 23 เรื่องตาที่หลงป่าหายไป 5 วันแล้ว เขาก็รายงานไปเรื่อยๆตามปกติ แต่มันผิดปกติตรงที่ไม่มี ตาลุงชัยพล อยู่ในข่าวเลย ไม่เอ่ยชื่อถึงทั้งที่เมื่อวานและหลายๆวันที่ผ่านมา ตาลุงชัยพลพร้อมทีมยูทูบเบอร์ ได้เข้าไปช่วยงานเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกวัน และเอาน้ำเอาอาหารเครื่องดื่มไปช่วยแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน เป็นกองหน้าและกองหนุนมาตลอด แต่พอเป็นข่าว ไม่มีแม้แต่ภาพและเสียง คิดแล้วเศร้า แทนตาลุงชัยพลจริงๆ ทำดีไม่เคยเป็นข่าว แต่พอทำไรผิดนิดเดียวน่ะ แม่มยกกันมาทั้งกองทัพ RIP สื่อไทย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เมื่อวานลุงและยูทูบเบอร์ช่วยทำห้องส้วม ในบริเวณสวนของคุณธนกฤษหลาโพ วงเล็บพี่ดอน ให้พวกที่ไปหาคุณตาบนเขาจะได้มีที่ปลดทุกข์ เห็นวันนี้พวกเจ้าหน้าที่และพวกชาวบ้านที่ไปหาตายิน ได้ไปใช้ห้องส้วม ที่ลุงและยูทูบเบอร์ทำไว้เมื่อวาน น่าเห็นใจลุง คิดดีทำดีแต่ไม่ได้ดี น่าไปทุบส้วมทิ้ง อย่าได้ขี้ได้เยี่ยวกันพวกจนท.ถัดมานะครับบอกว่า เขา ไม่ลงข่าวเพราะไม่อยากให้มีตัวตนในด้านความดีถัดมานะครับบอกว่า พอดีหลานตายินเป็นฝ่ายผสสค่ะ ก็เลยกีดกันลุงทุกทางถัดมานะครับบอกว่า ดีแล้วค่ะ ถ้าจะออกข่าวแล้วให้ข่าวแบบช่องอำมหิต ว่าไปสร้างภาพไปวุ่นวายเป็นดราม่าอย่าดีกว่าถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะบางครั้งน่ะ อยากตั้งคำถามหลายอย่าง ว่าทำไม เพราะอะไรเพื่ออะไร ต้องทำยังไง ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ด่วน ชาวบ้านกกอกร้อง จะไม่ทน แจ้งทางการต้องทำอะไรสักอย่าง ตั้งแต่ ตาพลตกเป็นผู้ต้องหา ประชาชน ชาวกกอก ปวด มวนท้อง ก็ต้องกลั้นตด หมิบตูดสุดเดช ยิ่งมีพวกหิวแสงปล่อยข่าวลือว่าตาพลจะโดนเก็บ ทำให้ทุกคนไม่กล้า ทำเสียงดังเวลาเดินผ่าน จะเรอจะตด ค่อยๆปล่อยไปตามลม ดังฟืดฟืดเบาๆคนก็หาว่าเย้ย แม่ง ทันสมัย ใช้ปืนเก็บเสียง จะตดดังๆปล่อยเต็มสตรีม แล้วจะชิบหายตาพลตกใจคิดว่าใครปาระเบิดหรือลอบยิง ขนาดวันก่อน ยายสาปามแกงหน่อไม้กินที่บ้านตาพลเสร็จแล้วปวดขี้ยังต้องอั้นกลับไปขี้ที่บ้าน กลัวปล่อยเสียงแพรดแพรดและทำให้ FC ตกใจคิดว่าใครลอบยิง M16 รัวปืนกล หวังปลิดชีพตาพล วอนผู้ใหญ่นิ่ม ท่าน นายอำเภอดงหลวง ท่านผู้ว่ามุกดาหารทำอะไรสักอย่างเตอะ ปวดตดจะแย่แล้วเพื่อนบ้านตาพลน่ะวอนเสียงแผ่ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นซึ่งผู้โพสต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า โมโหมากไอ้พวกไม่มีความคิดสร้างสรรค์โว้ยพวกมึงน่ะช่วยขู่ฆ่าชัยพลด้วยการวางยาพิษหรือวางยาถ่ายในแจ่วบองให้หน่อยจิ FC จะได้สั่งห้ามชัยพลไม่ให้จกแจ่วทีนี้น่ะก็จะมีแจ่วเหลือ ให้ค่อยจกแทนฮ่าฮ่า ห่วงตาชาญไปบ้านลูกเขยกลั้นตดไว้นะตาเดี๋ยวจะกลายเป็นสายลับฮ่าฮ่า อีฉันว่าน่ะตาพลแกซุ่มซ่าม เดินสะดุดล้มเองนี่ ถ้าจะเกิดเรื่องใหญ่ นิทานนกแสก จะขลังขึ้นมาเลยทีเดียวเผลอๆจะมีการจ้างคน ขัดขาตาพลให้นิทานเสมือนจริงฮ่าฮ่าความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีคนโง่ซื่อบื้อไม่ฉลาดสมองไม่มีรอยหยักคิดว่าเมียผมคือมาดามลาเต้บอกเดี๋ยวจะฟ้องแน่จริงฟ้องมาเร็วๆนะ พอดีว่างไม่ฟ้องเป็นหมาเยอรมันเชฟเฟิร์ดนะเฟยจุกรู โหหิ้ว ควายเรียกพี่ ปลออย่าตามหาคนเมืองลับแลเลยบุญไม่ถึง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเบิร์ดคำสีว่าวถัดมานะครับบอกว่าพวกที่คิดได้เรื่อยเปื่อยบ้าบอคือพวกโรคจิตค่ะถัดมานะครับบอกว่าเหนื่อยใจว่างจัดถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะท่าน สมองพวกนี้ไม่มีหรอกค่ะ เพราะในกะโหลกมีแต่ตัวเหี้ยเข้าไปอยู่เต็ม ถึงได้คิดแบบนั้นได้ค่ะ ขอโทษท่านด้วยนะคะที่ใช้วาจาไม่สุภาพถัดมานะครับบอกว่า มาดามลาเต้สวยแซ่บ สาวผมทองถัดมานะครับบอกว่า พวกสมองไม่มีรอยหยักค่ะท่านถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆค่ะไปให้สุดถัดมานะครับบอกว่า เมื่อไหร่คนแบบนี้จะหมดไปจากโลกมนุษย์คะ สงสัยสมองมันคงมีแต่ขยะเลยค่ะเลยคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีตลอดเวลาคนเลวคิดได้แค่นั้นจริงๆสู้ๆนะคะคุณทนายถัดมานะครับบอกว่า รอฉันรอเธออยู่มามะมามะ ถัดมานะครับบอกว่าไม่มีจิตวิทยาในการมองเอาซะเลย มีแต่ใจบอดๆที่มองเห็น ลุงทนายจัดให้เต็มสูบเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าคนพวกนั้นจิตเขาไม่ปกติ วันๆถ้าไม่นินทากล่าวร้ายใคร เดี๋ยวมันคงคลั่งจุกอกแตกตายค่ะคุณทนายอย่าไปให้ความสนใจมันเลย เชื้อโควิดคงเข้าไปกินสมองมันแล้ว มันจึงคลั่งเดี๋ยวมันก็สำรอกออกมา เป็นเลือดเองค่ะ
ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สรุปเหตุการณ์ลุงพอไปช่วยตามหาตายอ 1. ศุกร์ที่ 30/7/2021 พี่อ๋อและยูทูบเบอร์บางคน ไปแต่ลุงไม่ได้ไปเพราะติดทำธุระ 2. เสาร์ที่ 31/7/21 ลุงไปแต่ ไม่ได้ ขึ้นเขานั่งรออยู่ข้างล่างกับป้าเพราะมี FC และผู้ใหญ่ขอไว้ไม่ให้ขึ้นไป โดย มีความเป็นห่วงไม่อยากให้ลุงขึ้นเขา โดยลุงนำน้ำดื่มและอาหารไปช่วยและวางที่กองอำนวยการ และมีทีม YouTube ขึ้นเขา จำนวนหนึ่งโดยการนำทีมของพี่ดอนวงเล็บนักข่าวช่องอำมหิตลงพื้นที่ช่วงเย็นไปสัมภาษณ์พี่ดอน จากคลิปจะเห็นได้ว่าวันแรกที่ลุงไป ยังไม่มีการตั้งเต็นท์ใดๆทั้งสิ้น ของยังไม่รู้วางไว้ตรงไหน เลยด้วยซ้ำ 3. อาทิตย์ที่ 1/8/2021 ลุงขึ้นเขาพร้อมยูทูบเบอร์ป้าแตนรอข้างล่างไม่ได้ขึ้นเริ่มมีการตั้งเต็นท์โดยกลุ่ม YouTube ช่วย แม่ผู้สูญเสียนำน้ำและขนมมาให้ และจับกลุ่มคุยกับกู้ภัย ผู้หญิงชุดเขียว พร้อมนักข่าวช่องอำมหิต จับใจความว่าตนนำน้ำไปลงผิดที่ ตรงที่ตั้งเต็นท์คิดว่าเป็นกองอำนวยการ แต่ไปเห็นยูทูบเบอร์นั่งอยู่ และแซะว่า YouTube นั่งเก้าอี้ ญาติต้องนั่งกับพื้น และพูดทำนองว่าลุงพลสร้างภาพโชว์พาว แต่ไม่ทำอะไร หัวเราะนินทากันสนุกสนาน และมีผู้หญิงเสื้อเขียวพูดว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ขึ้นเขา ก็ไม่เคยมาแจ้งอะไรกับเขา ไม่เคยมารายงานอะไรกับเขา ว่าขึ้นไปเจออะไรยังไงบ้าง ไม่รู้ว่ามาทำอะไร มองว่ามาสร้างภาพ แซะว่ามานั่งกินข้าวนอกบ้าน 4. จันทร์ที่ 2/8/2021 เช้า ลุงพลประชุมทีมงานตัดสินใจว่าจะไปดีหรือไม่ หลังจากได้เห็นคลิปที่ทางชุดเขียวพูด ลุงเลยไลฟ์สดอธิบายว่า ลุงและ YouTube ไปเพราะต้องการไปช่วยหาตายอจริงๆ ไม่ได้ไปสร้างภาพ และพูดถึงเก้าอี้ นั่งว่าตอนที่ไปพวกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนเป็นกองอำนวยการเพราะไม่มีใครแจ้งอะไรจึงเอาน้ำเอาอาหารไปวางไว้ให้ และได้ช่วยเขากางเต็นท์วางเก้าอี้ โดยลุงบอกว่าเก้าอี้นะ ถ้าให้นั่งเฉพาะเจ้าหน้าที่ก็ให้มาบอกพวกตนไม่รู้ว่านั่งไม่ได้ จึงไปนั่งกันตามปกติ มีอะไรหรืออยากให้พวกตนทำอะไร ทำไมไม่แจ้งไม่บอกพวกตนจะได้รู้ จะรู้ได้อย่างไร ว่าต้องทำอะไรอย่างไง ถ้าไม่บอกจะรู้อย่างไร ผู้ใหญ่นิ่มมาหาลุง บอกว่าขอให้ลุงและทีมยูทูบเบอร์ไปช่วย หาตายินให้เป็นจิตอาสา ลุงจึงตัดสินใจพา YouTube ไป แต่ลุงไม่ได้ขึ้น เพราะ FC มีความเป็นห่วงและขอร้องไม่ให้ขึ้น ลุงจึงไม่ขึ้นเขา แต่ก็ทำการคัดคนขึ้นเขา มีการเช็ครายชื่อและจำนวนคนขึ้นเขา โดยให้พี่ดอนและพี่อ๋อเป็นผู้นำ และ ดูแล YouTube โดยลุงรอข้างล่าง ก็ได้ทำห้องน้ำไว้ให้คนที่มาช่วยตามหาตายอ ได้ใช้ไว้ที่เถียงนาพี่ดอน หลังจากนั้น คงมีใครไปปั่นญาติตายอ และได้พูดกับญาติว่าลุงพลไลฟ์ด่ากู้ภัย เขาหมดกำลังใจ ถ้าลุงและ YouTube อยู่ พวกเขาวงเล็บกู้ภัย จะถอนออก ญาติจึงได้พูดออกมาตามคลิป ที่ทุกคนได้ยินตามช่องข่าวใหญ่ ว่าให้ลุงพลและทีมหยุดตามหาตา